ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับผมครับเซียนเปาครับ มื้อนี้มีออเดอร์ลูกค้าไก่ดำอินโดมาครับพี่น้อง ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับว่าการขนส่งไก่เราสิเฮ็ดจั่งใดครับพี่น้อง แล้วการแพ็กไก่เราสิเฮ็ดจั่งใดครับ มีขั้นตอนง่ายง่ายครับ แล้วผมสิทิ้งเบอร์เวลาพี่น้องถ้าเทื่ออยากขายไก่ส่งไก่นะครับ ส่งไก่ไปต่างจังหวัด สามารถส่งได้เลยครับ เดี๋ยวผมสิทิ้งเบอร์ไว้ใต้ล่างนี่ครับพี่น้อง สามารถกดโทรแล้วก็แพ็กไก่ตามที่ผมแพ็กแล้วก็ส่งได้นะครับ วิธีการแพ็กจั่งใดมาเบิ่งกันเลยครับ ครับพี่น้องผมนี่ผมก็ได้เตรียมกล่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กล่องผมก็สิเจาะรูด้านข้างนะครับ เราก็สามารถเอาเป็นกล่อง กล่องถ้าเราใส่หลายตัวเราก็ใส่เป็นกล่องใหญ่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นไก่น้อยห้าตัวนะครับ มื้อนี้เขาสั่งมาอินโดไก่ดำอินโดนะครับ ส่งไป จังหวัดนนทบุรีนะครับ นี่นะครับเราก็เขียนจ้าหน้าหน้ากล่องไว้เลยนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ เขียนเบอร์เขียนชื่อเขียนที่อยู่ให้เรียบร้อยครับพี่น้อง แบบนี้เลยครับ แล้วเราก็ปูด้วยหญ้านะครับ พี่น้อง หญ้านี่สามารถไก่เวลาไปนี่มันสามารถสิกินหญ้าได้ครับพี่น้อง สองแล้วก็บ่เฮ็ดให้ไก่น่ะเวลาขนส่งมันสิมื่นครับ กล่องมันสิมื่น มันสิวิ่งไปวิ่งมาครับ มันสิขาอ่อนหรือขาลอยครับ เวลาถ้าส่งไปไกลๆมันสิเพลียครับ ถ้ามีตัวนี้ก็ดีครับ แล้วทางรถส่งไก่ครับ เขาสิมีบักแตงนะครับ เพื่อบ่ให้ไก่ขาดน้ำครับ ให้อยู่ตลอดครับพี่น้อง อันนี้เรื่องบักแตงทางรถส่งไก่เพิ่นสิจัดหาให้ครับพี่น้อง เราก็เอาหญ้านี่ครับ ใส่ไว้ปูพื้นไว้เรียบร้อยครับพี่น้อง ไปครับเรามาเอาไก่ใส่กันเลยครับพี่น้อง นี่นะครับ ไก่ที่เราเตรียมไว้นะครับ ลูกค้าได้ออเดอร์มาห้าตัวนะครับ อันนี้ผมขายอยู่ตัวละสองร้อยนะครับ ลูกค้าอยากได้ตัวแม่เบิดนะครับ ผมก็จัดให้ครับพี่น้อง อันนี้เราก็ให้อาหารให้เต็มที่ก่อนครับพี่น้อง ก่อนสีน้องสิออกนะครับ ลูกไก่ก็สามารถส่งได้อายุที่ประมาณหนึ่ง หนึ่งเดือนขึ้นไปครับพี่น้อง ก็สามารถส่งได้แล้วครับ นี่นะครับ ไก่ห้าตัวครับพี่น้อง ผมกำลังสิแพ็คส่งไก่ให้พี่น้องเบิ่งครับ มาเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เตรียมไก่มานะครับ เอามาใส่นี่นะครับ เราก็จับเบิ่งกระเพาะน้องนะครับ ว่ามันจะมีข้าวในอยู่ในนี้นะครับ ให้น้องกินข้าวให้อิ่มนะครับ ทุกตัวให้ทุกตัวแข็งแรงครับ ถ้าส่งไก่ป่วยนี่ไปก็บ่โอเคครับพี่น้อง มันจะผิดต่อกัน อันนี้เนาะ มันก็บ่ดีนะครับ พี่น้อง อย่าไปส่งไก่ป่วยให้เพิ่นนะครับ ลูกค้าเลือกหาไก่ที่โอเคให้เขาครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่เราก็เตรียมส่งครับพี่น้อง ไก่งามๆครับ ไก่ดำอินโดนีเซียครับ เราก็ปิดฝาเลยนะครับ พี่น้อง ปิดฝา ปิดฝาไว้แล้วเราก็แพ็คดีๆนะครับ เอาเทปใสนะครับ แปะคาดเลยครับพี่น้อง ไปครับ ผมสิแปะคาดให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่นะครับเขาก็ได้แพ็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเขาก็ติดสติ๊กเกอร์อย่างดีนะครับเจาะหูนะครับระบายอากาศให้น้องนะครับ เพื่อระบายอากาศนะครับเพื่อให้น้องหายใจได้นะครับนี่นะครับ ด้านนี้ก็เจาะ เจาะเบิดครับเจาะรอบทางเลยครับพี่น้อง แล้วก็เขียนเน้นย้ำนะครับพี่น้อง ต้องเขียนเบอร์โทรให้อย่างชัดเจนนะครับเบอร์โทรชื่อเบอร์โทรนะครับและจังหวัดระบุให้เรียบร้อยนะครับ เบอร์โทรก็ต้องระบุให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเวลาติดต่อ กับลูกค้าที่รับ มันจะยากครับถ้ามันเบอร์บ่ถูกแล้วก็เฮาเขียนชื่อ ชื่อเบอร์โทรเฮานำครับกัน กันผู้ติดต่อรับผู้รับติดต่อยากครับเฮาก็ได้ติดต่อซอยกันครับอัน เจ้าของเพิ่นนะครับเฮามาเบิ่งเลยนะครับว่ารถส่งไก่เป็นไดครับมาเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ ส่งไก่ครับครับห้าร้อยเนาะ
ห้าร้อยค่ะ
ครับ แล้วมีกล่องมาแถมให้เปาไหมครับ
มีมีมี
ครับ นี่มีกล่องมาแถมหนึ่งครับครับ
จ้า
รถไก่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ รถไก่มารับถึงบ้านเลยครับ นี่นะครับ แถมกล่องด้วยครับ ห้าร้อยครับอ่า ราคาไก่ก็ขึ้นอยู่กับ แล้วแต่จังหวัดนะครับนี่นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับเป็นของบริษัทสหมิตรนะครับสหมิตรส่งไก่ชนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์แปดหก หนึ่งหนึ่งเจ็ดสองสองเจ็ดสี่นะครับแล้วก็ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าสองหก หนึ่งสี่สองแปดนะครับนี่นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ เพื่อนๆท่านใดเผื่ออยากจะส่งไก่นะครับก็ลองโทรเช็คสอบถามราคาดูได้นะครับ จัดส่งทั่วประเทศนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสวัสดีครับ